สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องห้าเสือครับอยู่กับเกม Fortune OX วัวแห่งโชคลาภนะครับเข้าเกมกันมาเลยนะครับมีต้นทุนอยู่ที่ห้าร้อยบาททุกคนขออนุญาต bet ไปที่ห้าสิบนะครับและวันนี้นะมีกิจกรรมดีๆนะครับให้ทุกคนได้ร่วมสนุกด้วยเดี๋ยวจะบอกโค้ดลับรับเครดิตฟรีนะครับหลังจากเล่นไปได้สักแป๊บหนึ่งเอออดใจรอกันหน่อยหนึ่งทุกคนนะครับเดี๋ยวจะบอกโค้ดลับเอาไปกรอกรับเครดิตฟรีกันนะครับมาทุนห้าร้อยบาท bet ห้าสิบบาทกับเกม Fortune OX นะครับวัวแห่งโชคลาภนั่นเองไป ครั้งแรกเงียบครับ ครั้งที่สองก็ยังเงียบ ครั้งที่สามต้องมาแล้วแหละคูณสิบไหมมาเลยขอเออวายมาแล้วเยี่ยมครับคูณสิบไป อย่างนั้นแหละรางวัลก้อนโตก้อนแรกก็มาแล้วปังบุริเย่ สองพันห้าร้อย แม่จะเป็นลม <laughs> วู้นะฮะไปกันต่อครับ แม่ไม่ทันใดก็ได้กำไรแบบมหาศาลแล้วอยากดูอั่งเปาแตกจังเลยอ่ะอั่งเปาอ่ะ ไปอย่างเงียบสิอย่างเงียบสิอั่งเปามาอั่งเปามา อั่งเปามาสมคำขอจริงๆทุกคนคูณสิบไปเลย แม่เจ้า ปัง ห้าพัน ทุกคนใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีจะบอกให้ โอ้โหต้นทุนห้าร้อยเบ็ดห้าสิบบาทตอนนี้เครดิตที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ทุกคนครับ ยอดเยี่ยมไปเลยเกมอะไรวะเนี่ยบ้าบอคอแตกไปกันต่อครับ อย่าบอกว่าเข้าอีกนะ เข้าอีกนี่คือขำกากเลยโอ้โห แม่เจ้า โอ้แม่งแตกโคตรดีเกมเนี้ย โอ้โหสุดยอดเลยปัง ห้าพัน โอ้โห ไปเรื่อยๆครับยังได้อยู่เดี๋ยวสักครู่ค่อยมาแจกโค้ดกัน วายยิงมาหนึ่งตัวอย่างเงียบลูก มา อะไรอีกวะเนี่ย โอ้โหหมุนจนกว่าจะชนะ แสดงว่ามันต้องมันต้องเรียงส้มใช่ไหมหรือว่าเรียงตัวไหนก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันครับจบตรงนี้เดี๋ยวแจกเลยโค้ดเครดิตฟรีเอามาเล่นเกมนี้กันแม่งโคตรว้าว เอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น วายมาให้รู้กันวายมาให้รู้กัน นั่นแหละรับรางวัลแล้วสองร้อยยี่สิบห้าบาท ไปกันต่อครับ ขอลุ้นอีกทีหนึ่งได้ไหม โอเคอั่งเปาเต็มหน้ากระดานแตกแบบหูหลับตับไหมกูบอกเลย อย่างนั้นแหละเงินรางวัลก้อนโตครับปังบุริเย่เออโอ้โหเกมนี้แม่งจับมากทุกคน Fortune OX นะครับเอาล่ะถึงเวลาที่เราต้องแจกโค้ดเครดิตฟรีกันแล้วตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เออทุกคนเอาโค้ดนี้ไปกรอกรับเครดิตฟรีหน้าเว็บได้เลยแล้วก็เอามาเล่นเกมนี้นะ Fortune OX ขออีกสักทีหนึ่งก่อนจะลากันไปปังบุริเย่ มาครับ ต้องเข้าอีกเข้าอีกคืองงมาก เข้าอีกคืองงมากเข้าจริงๆแม่เจ้าเจอเข้าไปคูณสิบเข้าไป ห้าพัน แน่นอนเอาล่ะ โอ้ยโคตรปังนี่รับมาอีก ห้าพัน ทุกคนดูต้นทุนห้าร้อย bet ห้าสิบตอนนี้บวกมา สองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแสดงว่าบวกมา สองหมื่นสองพัน กับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโอ้โหแม่งโคตรปังนะครับอย่าลืมเอามาเล่นเกมนี้กันนะทุกคนนะแจกโค้ดลับให้แล้วจัดการได้เลยครับวันนี้หมดเวลาแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ